กับช่องไออุ่นไออุ่นนะคะ ก็อยู่กับไออุ่นนั่นเองนะคะ กับเกม Hide dot io นะคะ ตามที่เพื่อนๆนะคะ คนหนึ่งนะคะ ได้ขอให้ cast เกมต่อนะคะ ก็เลยมา cast เกมนี้นะคะ เห็นสุดฮิตนะคะ เป็นเกม Hide dot io นั่นเอง ก็สามารถโหลดได้ทางโทรศัพท์นั่นเอง โอเค อันนี้เราก็ชื่อว่า เดี๋ยวเปิดชื่อนี่ ตรงนี้ค่ะ เจอแล้วไอ้ฝ่ายนะคะ นี่เป็นออกกวนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มสิบบาทนะคะ นี่ขอใช้เลยเนาะ นี่ใช่บอกว่าเขาเริ่มเล่นไปแล้วจริงๆ เดี๋ยวมาเรานะคะ เจอกันค่ะ อีกทีหนึ่งนะ โอเคค่ะ ก็เจอแบบนี้นะคะ โอเค ก็รออีกยี่สิบวินะคะ ถ้าถามว่าเอ่อตัวตำรวจเราเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวสักครู่ เป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมเออตรงเนี้ย โอเคค่ะ ไหนอยู่ไหนกัน โอ้ย ตายตรู พ่อมึงตรายนะครับ ตัวเนี้ยอยู่ อะไรอะ ดูนี่ดิ อยู่นี่ ถ้ามันเด้งออกนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวไปเล่นกันค่ะ อยู่ที่ด่านหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านหมู่บ้านยิว โอเค โอ้อันนี้เป็นทีมตามหา โอเค ก็ต้องจำตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ต้องแบบจำบ่อยจริงๆ เอ่ม จำไงดี กองซี นี่ซี จำช่วยกันจำค่ะ สอง นี่มี อิฐนี้หนึ่ง กองนี้กองนี้มีหนึ่ง น้ำ น้ำมีหนึ่ง หินสองนี้มีอยู่แล้ว อันนี้มีสาม นี่มีอยู่แล้ว รั้วตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีรั้ว รั้วตรงนี้มีสอง อันนี้มีหิน โอ้ยยังไม่จำแบบตรงนั้นเลยอ่ะ มีสอง มีหนึ่งโต๊ะมีหนึ่ง ไปหากันเลยดีกว่าค่ะ ไป เอิมรั้วมีสองผ่าน อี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 เมื่อกี้ฟักทองขยับ ฟักทองขยับ อ้ายฟักทองขยับ ตีเลย อืม กองฟาร์มอยู่ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะอยู่นะคะ น้ำนี่มัน ชักกล เออเอือเอือเอือ กล่องนี้ไม่น่าจะมีนะ เอ้ามีช่างงั้น อืมเจอแล้วเพื่อนๆเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่น้ำตรงนี้ เราได้จดจำกันไปอย่างดีงาม ว่ามันนั้น ไม่มี น้ำนี้ก็ไม่มี ตรงที่ตากผ้าตรงนี้ก็ไม่มี โอ้โหเซียนเซียน ไอ้ต้นไม้ต้นนี้มีไหมเนี่ย ไม่รู้จิ้มไปก่อน มีไหมเออกงเอาตัวนี้ โอ้ยมีช่างงั้น ตรงนี้ไม่มี ผ้าตรงนี้ไม่มีอ้าวมีช่างงั้นเพื่อนๆเย่ได้หัวใจฟรี รั้วตรงนี้มีปั้นเนาะ มีเหรอ ตรงนี้รู้สึกว่าเราไม่ได้จำเลยนะคะเพื่อนๆ แปลกใจกับชีวิตที่ไม่ได้จำ จริงๆ อันนี้มีไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม ครบนะจ๊ะ เออเออโอเคมีมุดใต้ดินด้วย โอ้ โอเคมีใครอยู่ใต้รถเปล่าเนี่ย ปีนขึ้นกองฟาง หวบ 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 ก็สาพยายามปีนสาพยายามปีน ตกลงมาซะงั้น ไอ้นี่ ไม่รู้จิ้มไปเถอะโอ้โหตอนนี้เลือดเหลือหนึ่ง แม่เจ้า จะไปหาเลือดฟรีซะละ เออแปลกหายไปหมดหรือว่าอยู่ในลิฟต์ ไปดูค่ะไปดูค่ะเย้ ไม่มี ขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่หนึ่งค่ะ โอเคโอเค จะสี่สิบห้าวิละ ก็รอสี่สิบห้าวิตีแบบรัวๆตีรัวเทศกาลตีรัว เย้ตีรัว ตีรัว มันมือมาก อันนี้มีสี่อันนี้แล้วป่ะเนี่ย เออเนี่ย เรานี่ตาเชื่อมาก จำมาซะดีดี ไม่เจอเลย ตรงน้ำนะ นั่นน่ะอันนั้นน่ะ เหลืออีกสามคนเองอะ อีกสามคนอะ อีกสามคน เธอเปิดระเบิดเปิดระเบิด ตุ่ม ปาไปเจอใครไหมเนี่ยโอ้โหไม่เจอเลยกระจอกมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอยู่ไหนกันเอ่ย โอเคโอเค โอ้โหเป็นหินไม่ได้นับหินซะด้วย คือปัญหา ก็เป็นพื้นที่ก่อสร้างนะคะตอนนี้ขอทีมเล่นทีมเล่นทีมเล่นขอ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 เล่น เย้ได้เป็นบันได บันไดแดง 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 อยากขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะ จะขึ้นเป็นยังไง ปีน ไม่เอา ไปทางนี้ ไปทางนี้ รู้ละ เดี๋ยวย่อตัวย่อตัวลง เอ๊ะเข้าไม่ได้อ่ะ อ้ายไม่กอดสิบเก้าแล้ว บันไดแดง กดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โอ้โห ถ้าเป็นป้ายหนัก ไม่น่าเปลี่ยนเลย อยู่นี่แล้วกัน เฮ้ย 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 ไอเนี่ยไปอยู่ข้างนี้ แล้วขอแจม แล้วขอแจม ขอแจม ขอแจม แจม แจม ตายแล้ว my god โอ้ยโฆษณา น่าเบื่อจุง โอเค เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆคัตตรง เอฟ ซี พี่ขวัญ อะไรอะ perfect perfect พี่อยู่เตี้ยน้ำ อันนี้อะไรเนี่ย ปริ ยาด yes แหมทำพรือ อะทะ อะทะพือ อ่านไม่ออก ตะขบไงอาตะขบมันตายละ โอ้เจอละ ตุ่มที่ระเบิด ตุ่มจุด ระเบิดนะครับ ชื่อแต่ละคนนี้มีใครเข้าเซิร์ฟบ้าง เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี พี่ขวัญนะคะ รับแล้วก็ คลัสตรงนี้ แล้วก็แอบแซบโนศูนย์วัน เออ ดูนี้ดิ โนวันนี่คือพี่สกิดตัวปลอม ใจคือโคตรพระเตย อืมเอาเหอะ โอ้ยไง ตุ่มระเบิดเข้ามาอยู่ในนี้ละ ดูดิ ขี้โกงนะเนี่ยตุ่มระเบิด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อกันนะคะกับการเข้าเซิร์ฟโอ้อะไรเนี่ย ใครทักอะไรมา เนี่ยเข้าเซิร์ฟสิบบาทนะคะ จะเจอเซิร์ฟที่โอเคเลยล่ะ ใครส่งไหนมานักหนาเนี่ย น่าเบื่อจริงเชียว ดูเพื่อนๆกัน อยากเจอสกิททีวี เออ เราก็อยากเจอนะ เออเออ ขวัญ โอเค ขวัญเขียนอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนเพื่อนเราเลยอ่ะ ลำไยขายหมี เย้หมดเวลาแล้วได้เล่นแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันถ้าเวลานี้ยาวเกินไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะกำลังสนุกอันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวจะต่อเติม อี พี สอง นะคะอันนี้ก็จะเป็นด่านแคมปิ้ง แคมป์ลูกเสือ มี H ให้เป็นขีปนาวุธขีปนาวุธ ขีปนาวุธควรไปตรงไหนดี ขีปนาวุธ อยู่กับเพื่อนขีปนาวุธเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ยได้ง่ายอ่ะเป็นกล่องหนึ่ง อยู่ใต้รถได้ไหม เออเข้าไปไม่ได้อะ แต่จะเนียนซะหน่อย เนียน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  เนียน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  ขับอยู่ใต้รถเข้าไม่ได้ไม่กอด เดี๋ยวเราหลบอยู่ตรงนี้แล้วกัน ไอ้พวกนั้นไปหลบไปตรงนั้นน่ะ เราปีนคอยส่องมาตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะหลบแบบกวนๆนิดนึง อ้ายหล่นหล่น เฮ้ยไอ้พวกนั้นรอด ไม่กอด เรากำลังคาอยู่ ไม่ค่อยสักนิดนึง จิ๊บปรักแล้วกัน นี่ดูนี้หลอด เนียนอะ เนียนตรงไหน อยากจะถามว่าเนียนตรงไหน มันเข้าไปละ เราไม่เข้าไปหรอก เพราะว่าเราคิดว่าเราเนียนแล้ว ทุกคนคิดว่าเราเนียนไหม เนียน เนียนมาก เกือบหล่น เฮ้ยไม่หล่นไม่หล่น เราจะพยายาม เลาะขอบโอ้ยเลาะไม่ได้ละเอออยู่ตรงนี้แหละ เนียนมาก โอ้ยดูนี้ดิ คังเค โอเคเดี๋ยวเราจะรอนะคะเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็สี่สิบห้าวินะนะนะคะเราก็อยู่กับด่านแคมป์เหมือนเก่านะคะเราก็ยังไม่ตายนะคะค่ะคอยก็ยังไม่ตายนะคะ โอเคเราจะเปิดตัวล็อกไว้ก่อน เธอจะได้ไปไปรอ พิมพ์ไปสิ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ อ่ะ เบรดีกว่าเบร เบรเบร เบร ด่าใครอ่ะ ไปแล้วโลกชีวิตชีวิต มาแล้วค่ะ โอ้โหได้เป็นของหนัก โอ้ยเปลี่ยนได้เป็นของเบาเลยอ่ะเป็นอีซีเมน ค่าเปลี่ยนเนี่ยค่ะก็สามสิบบาทนั่นเอง ตอนนี้สิบสอง เฮ้ยเราขึ้นไปอยู่ข้างในดีกว่า ไปอยู่กับอยากเจอ อย่าเจอสกิทีวี อย่านะคะ เออทำไมอ่ะ เราคิดว่าอยากเจอสกิทีวี แต่ก็ไม่ดีนะคะเนี่ยอยากเจอสกิทีวีมาก เราเนียนมาก เนียนไหมเนี่ย ไปอยู่ใต้รถดี ใต้รถเนียนกว่านะ นี่ เนียนมาก อยู่กับล้อเสมอล้อ โอ้โห เนียนมากแม้แต่ก้มก็ยังไม่เห็นนะ เพราะว่าเราอยู่ล้อเสมอล้อนะคะ มันตรงนี้อีกนิดนึง ไปตรงกลาง โอเค ค่อนข้างเนียนนะ ใครอะ เจอแล้วพอ โอเค ปวดขี้ เลเวลห้าปวดขี้เนี่ย ใครคือกู เฮ้ยอันนั้นชื่ออะไร อ๋อ กระทิบ ยออ เอ้ยขับยอตายละ ไปฝึกมาใหม่นะ มารวยศูนย์หนึ่ง ต่อไปไม่อะ อะไรไม่เห็น แต่ตรงนี้กว่า ไปฝึกมาใหม่นะต่อไปไม่เมา อะไรอะ อ่านเอา อ่านเอานะคะ เจอแล้วพอต่อไปสิบสองคน บี มารวยศูนย์หนึ่ง บีเฟิร์น ใครคือกรู อ่านไม่ออก อันเส้นเหรอ แอบแซบ เจอแล้วได้ ตอน แอบเหงาเขาหาเจอโปรดขี้อยากอย่าเจอสกิททีวี อย่าเจอสกิททีวีนี่อยู่ไหนอะ รู้สึกไม่ค่อยชอบเขาเลย อุ้ยตายแล้วอ่ะ โอ้ยไปฝึกมาใหม่ โอเคสุดท้ายว่าเราต้องไปฝึกมาใหม่จริงๆนะคะ อย่างที่เขาได้บอกไว้ เดี๋ยวมาเจอกันอีกด่านหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ ก็เหลืออีกสี่คนนะคะ ตำรวจก็หาไม่เจอนะคะนี่ โอเคกลับมาเจอด่านแครมอีกละ น่าเบื่อมาก โอ้แต่ช่างมาเถอะค่ะ เดี๋ยวจะเล่นไปนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ดูนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นตาสุดท้าย โอ้ยไม่น่าเปลี่ยนเลย ไปรอหน้าประตูเลยแล้วกัน เพื่อความเมามัน เดี๋ยวเราจะกระโดดตรงนี้ก่อน ค่อยไต่ เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ พอทุกคนนานๆแล้วเราก็จะไปรอนะคะ โอเค ค่อยปีนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะให้เราสุดเนาะ นี่ใช้เวลาซ่อนนานมาก ล็อก โอเค ถ้ามันไม่เจอเราก่อนนะคะ เราก็จะรอดไป แต่ถ้ามันเจอเราก่อนนี่เราก็คือไม่รอด จริงๆ อ๋อแล้วผู้หญิงคนนั้นทำไมไม่ออกไปนะ โหใส่บิกินี่ซะด้วย ดูหน้าตามสิ แต่กับผู้ชาย แต่ไงว่ากระเทยนะคะ เลเวลหนึ่ง คงทำอะไรไม่เป็นสินะ อืม เดี๋ยวเราจะไปล่อแล้วนะคะสามสองหนึ่งศูนย์ ไปค่ะ ยาที่เจนยา โอ้โห ยาที่เจนยายาที่เจนยายาที่เจนยาฮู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  ปะดับปา อ่า ไม่มีใครสนใจเราเลยอ้าว นี่เลเวลหนึ่งสนใจเรา แม่เจ้าคนสนใจเราเหรอ เราคือสาเนียน ไม่สงสัยเขาอาจจะแบบ ขี้เกียจเล่นแบบลบลงลบออกก็ได้แล้วเขารู้สึกว่าเขานั้นรู้สึกว่าจะเซียนอยู่นะ ค่อนข้างเซียนนะคะ ก็เอาไว้เจอคราวหน้านะคะตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ See you again next time บ๊ายบาย